สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ นะสวัสดีพี่พะ ขอบพระคุณค่ะ นะเราก็มาเปิดประตูวังปู่รับทรัพย์รับทรัพย์ เปิดประตูก่อนนะคะ เปิดประตูเสร็จแล้วเราค่อย ไปทำความสะอาดข้างบ้านนะคะ เราเคลียร์พื้นที่นะคะ ว้าย พอได้ยินเสียงเปิดประตูมาเลย เอฟ ซี เสร็จเรียบร้อยค่ะ รู้ไหมว่าใครร้อง รู้ไหมเสียงใคร เปิดประตูที่สองนะคะทุกคน ตรงนี้ก็คงจะมีแสงแดดออกอีก วันนี้แสงแดดก็คงจะออก แล้ว อ่ะน้องแมว อ่ะ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะคะ เอฟ ซี อ่ะตอนนี้เราก็เปิดประตูที่สามแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะประตูที่สามเนี่ย เออเอา หิวแล้วหิวแล้ว เออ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  นะเดี๋ยวทำความสะอาดโดมก่อนนะคะ อ่าเดี๋ยวให้อาหารจำปาก่อน เพราะว่าเขาบอกหิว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  นะคะจ้ารู้แล้วรู้แล้ว เออรู้แล้วรู้แล้วนั่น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  เออรู้แล้วรู้แล้ว เดี๋ยวเสียบน้ำพุก่อนเสียบน้ำพุก่อน เสียบน้ำพุก่อน เสียบน้ำพุก่อนนะ นะเอาความเย็นก่อน เออ เดี๋ยวค่อยมากวาดดู มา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  มามา มาเร็ว มาเร็ว นั่งลง นั่งลง ที่เก่าเวลาเดิม นั่ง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  นั่งลง นั่งลง นั่ง เอานั่งนั่งนั่งเอา เอานั่งลง นั่ง นั่งแม่ นั่งลง ตูดนั่งลง นั่งลง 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 นั่งลงเร็ว เดี๋ยว กินข้าวให้มีระเบียบวินัย <laughs> เออ เออ นั่งลงอย่างนั้นแหละ นั่งอีก นั่งอีก เออ แจ๋วแจ๋วแจ๋วดีมาก ดีมาก โอ้โห ถ้าทางจะหิวเนาะ ไม่ไม่เย็นก็ใส่ไว้ให้กินอยู่นะ ใส่ไว้ให้กินอยู่ นะ ไม่มีใครแย่ง ไม่มีใครแย่งกินไป กินไป ไม่มีใครแย่งเจ้าดอก เออ เมื่อคืนก็ไปได้ไปดูไลฟ์สดแม่เจ้า แม่เจ้าบอกว่า เดี๋ยวก็ได้กลับมาแล้ว เดี๋ยวก็ได้กลับมาแล้ว เอฟ ซี ก็ถามว่ากลับมาวันไหน กลับมาวันไหน ก็เดี๋ยว เดี๋ยวได้กลับมาแล้ว เดี๋ยวเร็วๆนี้แหละ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน <laughs> คง คงจะคิดถึงแม่เจ้าเนาะ ไม่คิดถึงแล้วมั้งเนี่ย ไม่ได้คิดถึงแล้วมั้งเนี่ย สงสัยจะ มีคนใหม่แล้วเนี่ย ใช่ไหม จำคนใหม่แล้วเนาะ อืม เอา จำปาบอกว่าคุยก็คุยไปเถอะ ข่อยหิว <laughs> เออ คุยกับแมวนี่มันก็มีความสุขเหมือนกันเนาะ เอฟ ซี เนาะ <laughs> หนึ่งแมวมันไม่โต้ตอบ สองมันไม่รู้จักโกรธด้วย เวลาอิ่มมันก็เดินออกไปเลย <laughs> นะ อืม เดี๋ยวให้อาหารแมวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวทำความสะอาดโดมนะคะ แล้วก็กวาดบริเวณตรงนี้ก่อน แล้วเรนก็จะเอารถนะคะ ไปขนของ เอ่อความสะอาดข้างบ้านนะคะ ที่เมื่อวานที่ เอ่อเขามาซื้อขวดเนาะนะคะเขามาซื้อขวดนะคะ ตอนนี้เราก็รู้เบอร์แล้วนะคะ รู้เบอร์แล้วรู้อะไรแล้วนะคะ ก็เวลาให้เขามาซื้อตรงนี้เลยนะคะ ให้เขามาซื้อตรงนี้เลย นะคะ อืม แจ๋ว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  วันนี้ก็จะไปล้างซิงค์ที่ ซิงค์ล้างจานนะคะ ที่ซื้อมาจากกกอกเนาะ ล้างขัดนะคะ ให้เรียบร้อยให้สะอาด เพราะว่าไว้ใช้งาน นะคะ แล้วก็ไอ้ที่วางเตาแก๊สด้วยนะคะ เพราะว่าเราสั่งเราสั่งน้ำแก๊สมาแล้วเนาะถังแก๊สมานะคะ แล้วก็ มันจะมีที่วางแก๊สนะคะ ที่มันเป็นเหล็กแบบนี้นะคะ อยู่หลังบ้านนะคะ เดี๋ยวก็จะมาขัด ขัดขัดขัดแล้วก็เดี๋ยวเอาเข้าไปในบ้านไว้ใช้ ต่อไปเราก็จะได้ใช้เตาแก๊สแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เราต้องเอาหัวแก๊สนะคะ ไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนอะไรคะ ให้ช่างเขา ต่อสายให้นะคะ คือไปซื้อสายล่ะ ให้มันยาวนิดนึง พอดีที่บ้านอ่ะ สายมันสั้น แล้วเวลาเราทำกับข้าวแล้วมัน มัน มัน เราจะสะดุดขาตัวเอง เอฟ ซี เอฟ ซี เข้าใจเนาะนะคะ ก็คือสายมันสั้นนะคะ เวลา เวลาเรา เราลากไประหว่างไว้ถังแก๊สทางนี้ ใต้โต๊ะ แล้วก็ไอเตาก็มาอยู่ตรงนี้นะคะ ทีนี้สายมันสั้นไง แล้วทีนี้มันสั้น แล้วทีนี้เวลาเราจะทำกับข้าวมันก็จะสะดุด ก็เลยต้องการสายแก๊สที่มันยาวๆนิดหนึ่ง นะคะ ให้มันยาวๆนิดหนึ่งเนาะ เอากินไปนะ กินไปนะ เออ เดี๋ยวคุยกับ เอฟ ซี ก่อน โอ้ย กินจะหมดเลยเหรอ โอ้โห เออ สงสัยจะหิวจริงๆด้วย อืม สงสัยจะหิวจริงๆนะเนี่ย ไหนไหนไหนอ่ะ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 เอาเกลี่ยให้ เกลี่ยให้ อืม เกลี่ยให้นะ อืม อร่อยเลย อร่อย อร่อย นะ เอ่อ เขาเรียกว่าอันนี้เป็นแบบปกตินะคะชีวิตประจำวัน ระหว่างที่คู่หูเอสแอนไม่อยู่นะคะ ก็จะมาเปิดประตูเนาะ เอ่อ บางวันก็เปิดประตู บางวันก็ปิดประตูนะคะ เอ่อ แล้วก็ให้อาหารจำปานะคะ นี่ก็เป็นปกติของช่วงเช้าตอนที่ป้าดาไม่อยู่นะคะ ก็จะนี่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 นะคะ วันนี้ยังไม่ได้ไปถูศาลาเนาะ เพราะว่าไว้ก่อน นะ วันนี้ก็จะถูโดมก่อน เพราะวันนี้เวรป้าดานะ แต่ว่าป้าดาก็คู่กับเอสเอ็นนะคะ เอสเอ็นก็ต้องมาทำความสะอาดที่โดมก่อนแล้วนะ เอสเอ็นก็จะไปทำความสะอาดข้างบ้านนะคะ จะไปเคลียร์ขยะออกนะคะ ตรงนั้นนะคะ เพราะเมื่อวานขายขวดไปเนาะนะคะ แล้วก็โล่งเลยนะคะ บ้านก็โล่งเลย ก็เดี๋ยวไปเอาสายน้ำฉีดฉีดฉีดล้างพื้นล้างอะไรด้วยนะคะ ฉีดล้างพื้นล้างอะไรด้วย นะ เพราะต่อไปก็ไม่ได้เอาของไปวางไว้ตรงข้างบ้านแล้วนะคะ เพราะกลัวเหมือนกัน กลัวอะไรคะ กลัวงู กลัวงู กลัวตะขาบอะไรไปอยู่อะไรเงี้ยนะคะ นานอิ่มแล้วนี่ นี่ถ้าอิ่มแล้วเขาจะเป็นอย่างนี้ เอฟ ซี นี่ นี่ อ่ะ อ่ะ เอาไปเก็บด้วย เอา ไป เอา เอาไปเก็บเลย ไป เออ <laughs> อิ่มแล้วสิ